หนึ่งในโครงการผลิตสื่อธรรมะเพื่อการสร้างคนให้เป็นคนดีมีศีลธรรมโดยพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโย
การประสบความสำเร็จหรือได้รับชัยชนะ เป็นสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนา บางคนก็อยากจะชนะไปเสียทุกอย่าง ทุกเรื่อง แล้วก็ทุกครั้งไป แต่ชัยชนะที่มีต่อบุคคลอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม หรือจะด้วยวิธีการใดก็ตาม ก็ยังไม่ประเสริฐ และภาคภูมิใจเท่าชนะใจตัวเอง เพราะเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ที่สามารถเอาชนะได้โดยยาก ซึ่งเราจะต้องรู้จักควบคุมใจของเรา ไม่ให้ตกอยู่ในอารมณ์ต่างๆ ที่เจือไปด้วยกิเลส ต้องรักษาใจให้ใส ไม่ให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจแต่อย่างใด และวิธีการที่ดีที่สุดก็คือ ต้องหมั่นเจริญสมาธิภาวนา ให้ใจใส สะอาด สงบ จนกระทั่งพบกับความบริสุทธิ์ภายใน และได้พบกับตัวตนที่แท้จริงคือพระธรรมกาย เมื่อนั้น เราจึงจะได้ชื่อว่า เป็นผู้ได้รับชัยชนะ อย่างงดงาม ที่น่ายกย่องสรรเสริญนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในนสันติสูตรว่า เบญจกามคุณทั้งหลาย เป็นของไม่เที่ยง ความกำหนัดยินดีที่พรั่งพร้อมไปด้วย ความดำริ เป็นกามของหมู่มนุษย์ในโลกนี้ เบญจขันธ์ย่อมเกิดขึ้นแต่ฉันทะ ทุกข์ก็เกิดแต่ฉันทะ เพราะกำจัดฉันทะเสียได้ จึงกำจัดเบญจขันธ์ได้ และเพราะกำจัดเบญจขันธ์ได้ จึงกำจัดทุกข์ได้ เบญจกามคุณทั้งหลายในโลกนี้ ไม่ว่า เราจะได้เห็น ได้ยิน ได้ดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัส ล้วนแล้วแต่เป็นของที่ไม่เที่ยง ไม่จีรังยั่งยืน สิ่งเหล่านี้ ถ้าเราเข้าไปข้องเกี่ยว โดยไม่รู้จักควบคุมให้ดี หรือไม่สำรวมระวัง ก็จะสามารถดึงใจของเราให้ตกต่ำได้ เพราะกามหรือความกำหนัดยินดี เกิดขึ้นเพราะความดำริ แต่เราไม่คิดถึงหรือไม่ไปสนใจมัน ใจของเราก็จะเป็นอิสระ และมีพลังในการสร้างความดี แต่ถ้าเรายังมีความพอใจ ยังมีฉันทะ ในอารมณ์อันน่าใคร่น่าปรารถนาอยู่ ก็จะทำให้เราต้องเกิดบ่อยๆ แล้วก็ต้องมาแบกขันธ์ห้า ซึ่งเป็นภาระหนักนี้บ่อยๆ ทุกข์ก็จะเกิดขึ้นบ่อยๆ ถ้าเราหักใจได้ สามารถกำจัดฉันทะตรงนี้ได้ ก็จะปล่อยวางขันธ์ห้า แล้วก็ละความยึดมั่นถือมั่น ในร่างกายของตัวเราและคนอื่นได้ ถ้าปล่อยวางได้ทุกข์ก็ดับไป แล้วก็จะมีนิพพานเป็นที่ไป ในเรื่องการรู้จักปลดปล่อยวางอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยินดีนี้เนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายอยู่เนืองๆ เพราะสิ่งนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อสมาธิ ซึ่งเมื่อครั้งที่สมเด็จพระชินสีห์ ประทับอยู่ที่พระเชตวนาราม ทรงปรารภถึงภิกษุ ผู้มีความท้อถอย ในการประพฤติพรหมจรรย์รูปหนึ่ง และก็ได้ตรัสสอนว่า ดูก่อนภิกษุ เบญจกามคุณเป็นของไม่เที่ยง ธรรมดา มาตุคาม ย่อมไม่มีผู้ใดจะห้ามปราม รักษาไว้ได้ แม้แต่บัณฑิตในกาลก่อน ให้มาตุคามขึ้นอยู่บนวิมานสิมพลี อันมีในท่ามกลางมหาสมุทร ก็ยังไม่อาจรักษาไว้ได้ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในอดีตกาล ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัต เสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี ทรงมีพระอัครมเหสี ซึ่งงดงามดังนางเทพอัปสร พระนามว่า กากาติ ครั้งนั้น พญาสุบรรณ ได้จำแลงตัวเป็นมนุษย์ มาเล่นสกากับพระเจ้าพรหมทัต เพราะมีพระทัยปฏิพัทธ์ ในพระนางกากาติราชเทวี มาเล่นสกากันเสร็จแล้ว พญาสุบรรณก็ได้แอบลักพาตัว พระนางกากาติ ไปร่วมอภิรมย์อยู่ในสิมพลีวิมาน ในท่ามกลางมหาสมุทร ต่อมาพระเจ้าพรหมทัต ทรงทราบว่า พระนางหายตัวไป จึงรับสั่งให้นัตตกุเวระ ซึ่งเป็นนักฟ้อนรำขับร้อง แต่ว่ามีปฏิภาณดี ไปสืบเสาะหาตัวพระราชเทวี นัตตกุเวระ มีความสงสัย ในพญาสุบรรณ จึงแอบไปอยู่ณป่าตะไคร่น้ำในสระ ซึ่งเป็นที่เล่นน้ำของพญาสุบรรณ เวลาพญาสุบรรณลงเล่นน้ำในสระนั้นแล้ว ครั้นจะกลับไปสู่วิมาน ก็จะกลับร่างเป็นพญาครุฑ ซึ่งมีร่างกายใหญ่โตมาก นัตตากุเวระ จึงแอบติดตามไปด้วย โดยการเข้าไปเกาะในระหว่างปีกของพญาสุบรรณ ครั้นไปถึงที่อยู่ของพญาสุบรรณแล้ว นัตตากุเวระ แอบหนีออกจากระหว่างปีก ไปหาพระราชเทวี เมื่อพบพระราชเทวีผู้เลอเฉม ก็หักห้ามใจไม่ได้ เพราะอำนาจแห่งความกำหนัดยินดี จึงร่วมอภิรมย์กับพระราชเทวี ครั้นเวลาจะกลับก็เข้าไปซ่อนอยู่ในระหว่างปีก ของพญาสุบรรณ เพื่อกลับมายังกรุงพาราณสี เวลาที่พญาสุบรรณมาเล่นสกากับพระเจ้าพรหมทัต นัตตากุเวระ ก็ถือเอาพิณของตนไปยืนขับร้อง อยู่ในพระราชสำนัก ต่อหน้าพระที่นั่ง และก็ได้บรรเลงในทำนองว่า หญิงที่รักของเรา อยู่ในที่ใด กลิ่นก็หอมฟุ้งมาจากที่นั่น ใจของเรายินดีอยู่แต่ในราชเทวี ซึ่งอยู่ในที่ไกล ดังนี้เป็นต้น เมื่อพญาสุบรรณได้ฟัง ก็รู้ว่า นัตตกุเวระรู้ความลับนี้แล้ว จึงถามด้วยทำนองเพลงขับว่า ท่านข้ามท้องทะเลมหาสมุทร อันกว้างใหญ่นี้ไปได้อย่างไร ท่านข้ามแม่น้ำเกปุกะไปได้อย่างไร ท่านข้ามมหาสมุทรทั้งเจ็ดไปได้อย่างไร ท่านขึ้นสู่สิมพลีวิมานได้อย่างไร นาตากุเวระก็ขับเพลงตอบว่า ข้าพเจ้าได้ข้ามมหาสมุทรไปกับท่าน ได้ข้ามแม่น้ำเกปุกะไปกับท่าน ได้ข้ามมหาสมุทรทั้งเจ็ดไปกับท่าน ได้ขึ้นสู่วิมานสิมพลีไปกับท่าน พญาสุบรรณฟังแล้วเกิดความสลดใจ จึงขับเพลงลำพึงเป็นใจความว่า น่ารังเกียจ ร่างกายอันใหญ่นี้ น่าชังร่างกายอันไม่มีเจตนา ได้เกิดเพราะอำนาจแห่งกรรมนี้ เพราะเราต้องนำชายชู้ของราชเทวี กลับไปกลับมาโดยที่เราไม่รู้เลย และหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นมา พญาสุบรรณก็ไม่เคยกลับมาสู่กรุงพาราณสีอีกเลย ครั้นสมเด็จพระบรมศาสดา ทรงแสดงธรรมเทศนา อดีตนิทานนี้แล้ว จึงทรงประกาศอริยสัจสี่สืบต่อไป เมื่อจบอริยสัจ ภิกษุ ที่มีใจหดหู่ ท้อถอย ก็ได้สำเร็จโสดาปัตติผล แล้วสมเด็จพระทศพลก็ทรงสรุปว่า นาตากุเวระในครั้งนั้น ได้มาเกิดเป็นภิกษุผู้มีความกำหนัดยินดี ใคร่จะลาสิกขาในครั้งนี้ ส่วนพระเจ้าพรหมทัตก็คือพระองค์เอง ในเรื่องนี้เป็นเครื่องบ่งชี้ให้เห็นว่า อารมณ์แห่งความกำหนัดยินดี นำมาซึ่งความทุกข์ ความคับแค้นใจ และความลุ่มหลงมัวเมา แต่ไม่รู้จักควบคุมตัวเองให้ดีแล้ว ก็สามารถ สร้างบาปกรรมได้ง่าย เพราะว่าไปประพฤติล่วงละเมิด โดยขาดศีลธรรม และก็จำต้องไปเสวยวิบากกรรม อันทุกข์ทรมาน ในอบายอีกยาวนาน พระองค์ได้ทรงอุปมาเปรียบเรื่องของกามเอาไว้ว่า กามทั้งหลายเนี่ย เปรียบเสมือนผลไม้อันเป็นพิษ เหมือนชิ้นเนื้อที่อีกาแย่งชิงจิกตีกัน เหมือนหล่ม เหมือนเปลือกตม เหมือนของที่เขายืมมา เหมือนความฝัน แล้วก็เป็นทางมาแห่งธุลีกิเลส ที่ผู้เข้าไปข้องเกี่ยวด้วยแล้ว ย่อมประมาทในอารมณ์แห่งความใคร่ทั้งหลาย และย่อมข้ามไปไม่ถึงฝั่งแห่งนิพพาน ฉะนั้น เราควรศึกษาให้ดี ถึงทุกข์โทษภัย ของการประพฤติผิดในกาม เพื่อที่เราจะได้ไม่ไปทำผิดพลาด ไม่ว่าเราจะอยู่ในเพศภาวะไหน หรือเป็นผู้ครองเรือนก็ตาม ต้องประพฤติให้ถูกทำนองคลองธรรม แต่ดีที่สุดก็ต้องมีความสงบสำรวม แล้วก็รู้จักยับยั้งชั่งใจ หมั่นประพฤติธรรม ไปเว้นห่างจากสิ่งที่เป็นข้าศึก ต่อการประพฤติธรรม ซึ่งเป็นเหตุให้เรายินดีอยู่ในภพ ติดอยู่ในภพสาม แล้วก็ต้องขวนขวายในการเปลื้องตนออกจากเปลือกตม ออกจากกองทุกข์ มาแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ แสวงหาธรรมอันสงบ ในการศึกษาไตรสิกขาในเรื่องศีล สมาธิ ปัญญาในพระพุทธศาสนา เพื่อความบริสุทธิ์ กายวาจาใจของเรา ถ้ากายวาจาใจของเราบริสุทธิ์ เราก็จะหลุดพ้นจากนิวรณ์ทั้งห้าได้ ซึ่งก็มีความกำหนัดยินดีเป็นต้น แล้วใจเราก็จะปลอดโปร่งเบาสบาย จะหยุดนิ่งได้อย่างมีความสุข จนได้เข้าถึงธรรม ได้พบพระรัตนตรัยในตัว ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดที่แท้จริงของเรา แล้วชีวิตเราจะสูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆ จะพ้นจากลม พ้นจากเปลือกตม ชีวิตของเราก็จะปลอดภัยทั้งในโลกนี้และโลกหน้า แล้วก็ตลอดไปจนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทาง แต่หากเราไม่ประมาทกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัยแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดี ย์